ปาท่องโก๋และชาไทยถือเป็นอาหารที่คนไทยคุ้นเคยและกินกันมานานแล้วนะคะ ปาท่องโก๋นอกจากจะติดอันดับของหวานสตรีทฟู้ดก็ยังมีข้อมูลจากสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ระบุว่าปาท่องโก๋เป็นอาหารยอดนิยมของคนไทย ในหมวดกลุ่มเบเกอรี่และอาหารว่างค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมาดูกันในแง่ของคุณค่าทางโภชนาการสำนักโภชนาการกรมอนามัยพบว่าปาท่องโก๋หนึ่งร้อยกรัมจะให้พลังงานถึง สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลแคลอรี่ และมีคาร์โบไฮเดรต สี่สิบจุดห้าหก กรัม ไขมันอีก ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า กรัม ปาท่องโก๋หนึ่งคู่ขนาดกลางเนี่ยจะมีน้ำหนักประมาณ สามสิบ กรัมค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะให้พลังงานประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต สิบสอง กรัม ไขมัน แปด กรัม ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับว่าขนาดตัวจะเป็นขนาดตัวเล็กหรือขนาดตัวใหญ่ค่ะ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยระบุเลยนะคะว่าปาท่องโก๋เป็นขนมที่มีคาร์โบไฮเดรตและไขมันอิ่มตัวรวมทั้งให้พลังงานสูงเหมาะกับผู้ที่ต้องการเพิ่มพลังงานแต่ก็มีโซเดียมจากผงฟูหรือเกลือปรุงรสสูงด้วยเพราะฉะนั้นก็จะไม่เหมาะกับคนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษและโรคความดันโลหิตสูง นอกจากนี้ปาท่องโก๋ส่วนใหญ่จะนิยมใช้น้ำมันทอดซ้ำซึ่งก่อให้เกิดสารโพล่าที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้ดังนั้นวิธีการกินปาท่องโก๋แบบไม่อ้วนและครบถ้วนคุณค่าจึงควรจะเลือกปาท่องโก๋ที่ใช้น้ำมันใหม่ในการทอดสังเกตได้จากสีที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนและไม่ควรจะกินเกินสองคู่ต่อวันค่ะอาจจะกินพร้อมโจ๊กไข่ต้มเพื่อให้ร่างกายของเราได้รับโปรตีนหรือกินกับผลไม้ที่ไม่หวานจัดน้ำเต้าหู้ชนิดไม่หวานแล้วเพิ่มธัญพืชเช่นถั่วแดงเม็ดแมงลักข้าวบาเล่หรือลูกเดือยเพื่อที่จะเพิ่มใยอาหารช่วยทำการดักจับไขมันและเลี่ยงการกินปาท่องโก๋แบบจิ้มกับดิปปิ้งอื่นๆค่ะ ส่วนชาไทยหรือชาเย็นหนึ่งแก้วปริมาณสองร้อยมิลลิลิตรจะให้พลังงานประมาณสี่ร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่จะขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละร้านนะคะโดยเฉลี่ยแล้วจะมีคาร์โบไฮเดรต หกสิบเก้ากรัม ไขมัน สิบห้ากรัม น้ำตาล ห้าสิบสาม กรัม หรือประมาณ สิบสาม ช้อนชา เนื่องจากเสน่ห์ของชาไทยต้องใส่นมข้นหวาน น้ำตาล หรือนมสด เพื่อจะให้มีกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมทั้งนี้ในแต่ละวันร่างกายของคนเราเนี่ยไม่ควรได้รับน้ำตาลมากเกิน หก ช้อนชา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดื่มบ่อยหรือดื่มเป็นประจำทุกวันจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอาทิเบาหวานหลอดเลือดสมองและหัวใจมะเร็งความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงและโรคอ้วนลงพุงได้ค่ะ สำหรับวิธีการในการดื่มชาไทยแบบใส่ใจสุขภาพนั่นคือควรจะสั่งแบบหวานน้อยไม่เกินสองช้อนชารวมทั้งความหวานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลนมข้นน้ำผึ้งน้ำเชื่อมหรือไซรัปในเครื่องดื่มชงเย็นทุกประเภทไม่ควรเกินสองช้อนชาเช่นเดียวกันนะคะ ท่านอธิบดีกรมอนามัยได้ฝากมาเพิ่มเติมด้วย ว่าการกินมื้อเช้าที่ดีต่อสุขภาพ เราควรต้องหลีกเลี่ยงอาหารเช้าแบบเร่งด่วนที่ให้พลังงานสูงเกินไป หรือผ่านการทอดซ้ำๆ เช่นการกินปาท่องโก๋จิ้มนมข้นหวานกับเครื่องดื่มชาเย็น ควรจะรับประทานมื้อเช้าให้ครบห้าหมู่ค่ะ แล้วเน้นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน หรืออาหารประเภทแป้งที่ไม่ผ่านกระบวนการขัดสีที่ยังคงคุณค่าของสารอาหารเอาไว้ เช่นข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต เนื่องจากจะมีเส้นใยอาหารสูง ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ทำให้รู้สึกอิ่มนาน กินคู่กับไข่ต้มหรือเนื้อไก่ที่ไม่ใช้น้ำมันในการปรุงมากเกินไป ก็จะช่วยทำให้ได้รับโปรตีนเพิ่มเติม รวมถึงผักผลไม้ อาทิมะเขือต่างๆ หอมหัวใหญ่ กระเทียม ถั่วเหลือง แอปเปิล ฝรั่ง ส้ม มะละกอ เพื่อที่จะเพิ่มใยอาหารและวิตามิน ที่สำคัญ อย่าลืมออกกำลังกายเพื่อเผาผลาญพลังงานควบคู่กันไปด้วยนะคะ นอกเหนือจากปาท่องโก๋แล้วเชื่อว่ายังคงมีอาหารทอดอีกหลายชนิดเหมือนกัน ที่ถือเป็นเมนูโปรดปรานของใครหลายหลายคน ถึงแม้จะรู้ว่าการกินของทอดบ่อยๆนั้นไม่ค่อยจะดีต่อสุขภาพมากนัก แต่สืบเนื่องจากความอร่อยนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราหักห้ามใจเอาไว้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องหาเคล็ดลับดีๆ เพื่อทำให้การกินของทอดอร่อยอย่างไม่เสียสุขภาพ ก็จะมีดังนี้ เริ่มต้นเลยถ้าเกิดเป็นไปได้ขอให้ลงมือทำเองค่ะเพราะการที่เราทำอาหารทานเองที่บ้านเนี่ยก็ย่อมจะดีกว่าการไปซื้อเขากินนะคะ เนื่องจากเราสามารถคัดสรรวัตถุดิบที่ดีมีประโยชน์และปลอดภัยมาทำกินเองได้อย่างสบายใจ เลือกได้ทั้งปลาทะเลสดๆ เนื้ออกไก่ชิ้นงามๆ หรือจะเป็นผักออร์แกนิก ผักปลอดสารพิษ จนถึงเครื่องปรุงต่างๆ การได้เลือกวัตถุดิบเองแบบนี้นะเป็นจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดีแล้วนะคะ
เลือกน้ำมันดีมีประโยชน์ เพราะน้ำมันแต่ละชนิดจะให้คุณค่าแตกต่างกันออกไปค่ะ ถ้าเกิดจะเลือกน้ำมันที่มีวิตามินและสารอาหารสูง อันนี้ขอบอกเลยว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยเป็นที่สุดของที่สุด เนื่องจากจะมีทั้งวิตามิน อี กลุ่มโทโคฟีรอล กลุ่มโทโคไตรอีนอล มีสารโอริซานอลที่จะพบเฉพาะในน้ำมันรำข้าวเท่านั้น จะไม่พบในน้ำมันพืชชนิดอื่นๆ ซึ่งมีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามิน อี ถึง หก เท่าที่สำคัญค่ะ ยังมีสารที่มีชื่อว่าไฟโตสเตอรอลที่จะช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราอีกด้วย ใช้อุณหภูมิที่เหมาะสม การจะทอดอาหารให้อร่อยแบบไม่อมน้ำมันเนี่ยจะต้องใช้อุณหภูมิที่เหมาะสมคือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส วิธีการสังเกตว่าน้ำมันร้อนพร้อมที่จะทอดหรือไม่ ก็ให้จุ่มตะเกียบไม้ลงไปในน้ำมันค่ะ ถ้าเกิดฟองอากาศรอบๆตะเกียบ อันนั้นแสดงว่าใช้ได้แล้ว แต่การทอดต่อเนื่องเป็นเวลานานๆเนี่ยจะทำให้น้ำมันมีอุณหภูมิที่สูงเกินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยจากควันน้ำมัน ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพปอด เราจึงควรเลือกใช้น้ำมันที่มีจุดเกิดควันสูง หมายถึงสามารถทนต่อความร้อนได้สูงจะดีกว่านะคะ อย่าใช้น้ำมันทอดซ้ำ น้ำมันที่ใช้ทอดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนน้ำมันเสื่อมสภาพ จะมีสารก่อมะเร็งสูงที่สุดเลยค่ะ แถมยังทำให้อาหารเสียรสชาติด้วย เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้น้ำมันเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น และต้องทำการกรองเศษอาหารทิ้งระหว่างการทอดด้วย เมื่อทอดเสร็จก็ให้พักน้ำมันให้เย็น แล้วเทใส่ถุงพลาสติก มัดปากถุงให้แน่น ก่อนจะนำไปทิ้งเพื่อช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม สุดท้าย เรื่องของการกินผักผลไม้เพิ่มไฟเบอร์ จะอร่อยกับของทอดทั้งทีเนี่ย อย่าลืมเติมผักและผลไม้ในมื้อนั้นเข้าไปด้วย จะเป็นเมนูสลัด หรือหั่นทานกันสดๆก็ได้ทั้งนั้น เพื่อเป็นการเพิ่มไฟเบอร์ที่จะช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลในร่างกาย และยังช่วยเพิ่มกากใยทำให้ขับถ่ายได้สะดวกอีกด้วยค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ